พระจันทร์ที่ไม่อาจถูกขโมย กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ท่ามกลางเนินเขา มีนักปราชญ์อาวุโสผู้รอบรู้ มีนามว่าอาจารย์ลี ท่านมีชื่อเสียงในภูมิปัญญาอันล้ำลึก และความสงบนิ่งเยือกเย็น ผู้คนจากทุกสารทิศใคร่ได้พบปะกับท่าน เพื่อหวังจะได้ฟังคำสอน กล่อมเกลาจิตใจ และเพื่อเข้าถึงการรู้แจ้ง ค่ำวันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า และดวงดาวเริ่มส่องประกายบนท้องฟ้ายามราตรี หัวขโมยหนุ่มผู้ทะยานอยาก ชื่อว่าเตา ได้แอบเข้ามาในหมู่บ้าน เตาขึ้นชื่อเรื่องมือไว และมักมากในทรัพย์สินเงินทอง เขาได้ยินข่าวลือเรื่องสมบัติล้ำค่าในตำนาน ที่ซ่อนอยู่ในที่พำนักซอมซ่อของอาจารย์ลี จึงมิอาจทนต่อความเย้ายวนใจที่จะขโมยมันมาให้ได้ เตามุ่งหน้าไปยังกระท่อมของท่านอาจารย์ลีอย่างเงียบเชียบ หัวใจของเขาเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้น เขาเชื่อว่าหากเขาได้ครอบครองสมบัตินั้น เขาจะได้เป็นผู้ที่มั่งคั่งที่สุดในโลก ขณะที่เขาเดินเข้าใกล้กระท่อม เขามองเห็นอาจารย์ลีนั่งด้วยความสงบสุข ใต้ต้นเชอรี่ที่มีดอกสะพรั่งเต็มต้น และกำลังจ้องมองพระจันทร์ เตาไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่เข้าถึงการรู้แจ้งเห็นจริงขนาดนี้ จึงสามารถมีความสุขพึงใจอย่างเรียบง่ายได้ ด้วยแรงกระตุ้นจากความโลภ เขาเดินเข้าไปหาอาจารย์ลีและเอ่ยว่า ท่านผู้เฒ่า ข้าได้ยินมาว่า ท่านครอบครองสมบัติล้ำค่าชิ้นหนึ่งอยู่ ข้าจึงจะมาเอาของชิ้นนั้นไป ท่านอาจารย์ลีมองเตาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน และตอบว่า สหายหนุ่ม ดูเหมือนว่าท่านจะเข้าใจผิด สมบัติที่ท่านตามหา มิอาจถูกผู้ใดช่วงชิงไปได้ เตารู้สึกขันในคำตอบของอาจารย์ลี และมุ่งมั่นยิ่งขึ้น เขาคิดว่านักปราชญ์ชรากำลังพยายามหลอกเขา เพื่อปกป้องสมบัตินั้นไว้ เตาก้าวเท้าเข้าไปอย่างห้าวหาญ และเอ่ยว่า ข้าไม่ใช่คนที่จะโดนหลอกง่ายๆดอกท่านผู้เฒ่า ท่านจงแสดงสมบัติชิ้นนั้นของท่านให้ข้าดู อาจารย์ลีกวักมือเรียกให้เตานั่งลงข้างกาย ขณะที่เขาทั้งสองทอดตาดูพระจันทร์ อาจารย์ลีเริ่มพูดขึ้น สมบัติที่เธอพูดถึงพ่อหนุ่ม ไม่ได้ทำด้วยทองหรืออัญมณีมีค่า มันไม่สามารถถือเอาไว้ในมือของเธอ หรือเก็บซ่อนไว้ในกล่องหีบ พระจันทร์คือสมบัติที่เธอตามหา และมันก็เป็นของทุกคนบนโลกใบนี้ ความงามและสงบเย็นของพระจันทร์แจกจ่ายฟรีให้แก่ใครก็ตามที่มีดวงตามองเห็นมัน ดวงตาของเตาเบิกกว้างด้วยความสับสน เขาไม่เคยนึกถึงพระจันทร์ว่าเป็นสมบัติมีค่ามาก่อนเลย เขามักนึกถึงความมั่งคั่งในแง่ของวัตถุสิ่งของ แต่คำพูดของอาจารย์ลีได้ปลุกเร้าบางสิ่งที่อยู่ลึกภายในใจของเขา ดูสิ อาจารย์ลีกล่าว พลางชี้ไปที่พระจันทร์ เธอเห็นไหมว่ามันอาบไล้โลกใบนี้ให้กระจ่างนวลอยู่อย่างไร ด้วยการส่องแสงอันอ่อนโยนไปยังทุกสรรพสิ่ง มันส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิด และเตือนให้เราระลึกถึงความกว้างใหญ่ไพศาล แต่เชื่อมโยงถึงกันของทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ขณะที่เตาเฝ้าสังเกตดูพระจันทร์นั้น ความรู้สึกตื่นตะลึงและสงบสุขได้เอิบอาบไปทั่วร่างของเขา เขาจึงตระหนักได้ว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นมิใช่เกิดจากการสะสมทรัพย์สินเงินทอง แต่คือการรู้คุณค่าความมหัศจรรย์อันเรียบง่ายของชีวิต ด้วยความเข้าใจที่เพิ่งบังเกิดขึ้น เตาโค้งคำนับอย่างนอบน้อมต่ออาจารย์ลี และกล่าวว่า ขอบคุณท่านผู้ปราดเปรื่อง ที่ได้เปิดดวงตาของข้า ให้แลเห็นถึงสมบัติอันมีค่าที่แท้จริง ที่ปรากฏอยู่ภายในตัวเราและภายนอก ข้าไม่ปรารถนาที่จะลักขโมยอีกต่อไป หากจะแสวงหาเส้นทางแห่งความร่ำรวยจากภายใน อาจารย์ลีผงกศีรษะ รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงไปของเตา ท่านทราบว่าคำสอนของท่านได้ปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาในจิตใจของขโมยหนุ่ม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เตาได้ละทิ้งชีวิตการเป็นโจร และได้เริ่มต้นการเดินทาง เพื่อแสวงหาตัวตนและวิถีแห่งการหลุดพ้น เขาได้ท่องไปในโลกกว้าง บอกเล่าแบ่งปันคำสอนของอาจารย์ลีให้แก่ผู้อื่น เพื่อให้คนเหล่านั้นได้ตระหนักว่า สมบัติที่แท้จริงมิใช่ข้าวของเงินทองภายนอก หากแต่คือความงามและความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงของทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ และแล้วเรื่องของพระจันทร์ที่มิอาจถูกขโมย ได้ถูกกล่าวขานไปทั่วทุกถิ่น เตือนใจผู้คนให้ระลึกว่า สมบัติที่มีค่าที่สุดมิใช่สิ่งของที่ครอบครองได้ แต่คือสิ่งที่อยู่ลึกภายในตัวตน และถูกรู้ได้ด้วยใจ